ช่องละครทอสวัสดีครับคลิปนี้เป็นเอาทางหลาบพุทนาของลูกแก้วผาปังวันที่4สิงหาคม2-5-6 8แดนวทางหลาบพัทนางวดนี้วิ่งรูด9กับ7ฝัน9จอก9า7า3 7 43 7ชุดจับวิน 3-4-9-7ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับแนวทางโดยน้องลูกแก้วผ่าปังเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขมีเข้ามีหลุดชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงๆฮงปังๆถูกหวยรวยเบอร์โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องละครังทองด้วยนะครับสวัสดีครับ